หมดคอหรือขาดคอนั่นเองครับอันนี้กำลังมีทลายอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ ถ้าอย่างนี้นะครับช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้ง ถามว่า บางบางท่านก็ตัดได้แต่บางท่านก็ไม่สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมก็มาตัดปาล์มเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะพามาเข้าเรื่องเลยนะครับผม มีท่านผู้ชม ท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาว่า ปาล์มคือเริ่มเริ่มจะ หมดคอหรือขาดคอนั่นเองครับอันนี้กำลังมีทลายอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ ถ้าอย่างนี้นะครับช่วงหน้าแล้ง ช่วงหน้าแล้ง ถามว่า บางบางท่านก็ตัดได้แต่บางท่านก็ไม่ตัด แต่สำหรับผมผมไม่ตัดนะครับเพราะ ปาล์มหมดคอใช่ไหมครับแต่ชั้นชั้นที่สามยังมีอยู่นะครับผม สาเหตุที่ผมยังไม่ตัดเลยเพราะว่า ทางนี้คือ ต้นปาล์มจะทิ้งทางใบแล้วนะครับผมสังเกตนะครับ ทางใบเริ่มเริ่มแห้งแล้วนะครับผม ปาล์มหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ ให้ท่านผู้ชมสังเกต ทางใบทางที่สองนั่นแหละนั่นเองนะครับทางใบทางที่สองยัง เต็มไปด้วยความสมบูรณ์เขียวชอุ่มอยู่นะครับผม แต่ ชั้นนี้ เริ่มเริ่มแห้งสาเหตุที่ผมไม่ตัดนะครับผมเพราะว่า หน้าแล้งถ้าถ้าหน้าต้นฝนผมจะตัดออกเลยนะครับผมสาเหตุที่ว่าผมไม่ตัดเพราะว่า เขาเรียกเยื่อข้างในทางปาล์มยังมีความชื้นอยู่นั่นเองแต่ ทางใบทางนี้ หมายถึงว่าต้นปาล์มต้นนี้จะทิ้งทางใบต้นนี้แต่ เยื่อปาล์มยังเก็บความชื้นไว้อยู่นะครับผม ผม ต้นปาล์มต้นนี้ก็จะดึงความชื้นเพื่อที่จะมาเลี้ยงทลายเลี้ยง ทางใบปาล์มที่ยังมีความสดชื่นนั่นเองหรือ ดูดน้ำเลี้ยงจากทางใบทางนี้นั่นเองนะครับทางใบทางปาล์มทางนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า ความชื้นเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับทาง ต้นปาล์มจะทิ้งทาง ทางต้นปาล์มต้นนี้นะครับ เริ่มเหี่ยวก็จะดูดซับ เอาเป็น ธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของ ลำต้นไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือทลาย แล้วก็ ทางใบนั่นเองนะครับผมแต่จะเลี้ยงทลายมันก็ ส่วนน้อยเพราะว่า <laughs> ทลายทลายปาล์มต้องการธาตุน้ำมากที่สุดแต่ลำต้น อันดับอันดับแรกลำลำต้นจะดูดดูดไปเลี้ยงเอ่อ ลำต้นก่อนนะครับ เพราะว่า โครงสร้างลำต้นต้องการ ธาตุอาหารที่แข็งแรง เพื่อที่จะ เป็นแม่แบบให้แก่ทางใบแล้วก็ ทางทลายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเกสรดอกใหม่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับสาเหตุที่ผม ผมยังไม่ตัดออกนะครับ สังเกตทุกท่านสังเกตนะครับผม ทางใบจะยัง เรียกว่าเริ่มเหี่ยวแห้ง นั่นเองนะครับ ถามว่าขาดธาตุอาหารไหม ก็ท่านผู้ชมที่เข้าใจว่าขาดธาตุอาหารโพแทสเซียมหรือแคลเซียมอะไรต่างๆนะครับ คือเข้าใจถูกนะครับ เพราะว่าปาล์มหน้าแล้งจะขาดขาดน้ำนั่นเองพูดตรงๆเลยครับผมง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผมคือปาล์มขาดน้ำนั่นเอง แต่ว่า ปาล์มสามารถทนน้ำได้นะครับผม เป็นพืชที่ทนแล้งได้นั่นเองนะครับผม คือ เมื่อน้ำไม่เพียงพอปาล์มก็จะ ทิ้ง ทางใบ ทางหนึ่งนะครับที่ทางใบที่ สึกหรอนั่นเองหรือว่า ด้อย <laughs> ทางใบที่สึกหรอก็จะทิ้งทิ้ง ประมาณ รอบลำต้นนั่นเองนะครับ ทางที่อยู่ ต่ำลงมาที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว ก็จะผมก็จะไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า ทางใบ ยังเขียว แต่ใบเริ่มแห้งก็จะ ลำต้นของต้นปาล์มก็จะดูดซับ ความชื้นจากทางใบทางนี้มาเรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งเลยปาล์มยังต้นเล็กอยู่นะครับคือ หลายๆท่านบอกว่าตัดออกเลยหรือว่าคือปะเอาอย่างนี้นะครับคือปาล์มยังไม่ เกินสิบสองปีหรือต้นยังไม่สูงนะครับถ้าปาล์มต้นสูงแล้วเราถึงจะเอาออกเพราะว่า ลำต้นสูงแล้วความแข็งแรงของลำต้น ก็จะ สร้างธาตุอาหารได้ดีแต่ ปาล์มลำต้นยังไม่สูงนะครับผมลำต้นยังไม่สูงยัง สร้าง ความแข็งแรง หรือเป็นแม่แบบให้แก่ ลำต้นได้ ยังไม่สมดุลเท่าไหร่ก็เราก็จะทิ้งทาง ทางใบหรือทางปาล์มนั่นเองนะครับทิ้งไว้ก่อนให้คือเมื่อต้นสูงแล้ว ลำต้นจะมี เนื้อเยื่อภายในที่ ความสมดุลแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็เก็บกักธาตุอาหารได้ ไว้ได้ดีนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ ครับผมก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ ชาวสวนปาล์มทุกท่านนะครับผม นี่ครับให้ชมอีกหนึ่งต้นนะครับผมก็ เป็นแบบนี้แทบทุกต้นนะครับผมนี่นะครับ ผมจะยังไม่ออกผมเพิ่งตัดทลายไปเองนะครับผม สังเกตนะครับก็จะมีทลายอยู่ นี่ครับ ก็มีทลาย แทบทุกต้น ครับผมสวัสดีครับ